สำหรับความเข้าใจคลาดเคลื่อนเมื่อเราเรียนเรื่องความหมายของสถิติและข้อมูลนะคะ วันนี้เสนอความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่เราพบบ่อยมากเลยนะคะ ก็คือผลการเรียนหรือเกรดก็คือขายว่า 4 3 2 1 0 นะคะ หลายคนเข้าใจว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ซึ่งจริงๆแล้วในทางทฤษฎีแล้วนะคะ เกรดจัดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ที่สามารถเปรียบเทียบมากน้อยได้ เช่นเดียวกับเบอร์รองเท้า ระดับความพึงพอใจนะคะ เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะในทางทฤษฎี แต่ว่าการนำเกรดมาคูณหรือหารกันไม่ก่อให้เกิดความหมายใดๆ เช่นไม่สามารถบอกได้ว่านักเรียนที่ได้เกรด 4 ได้คะแนนเป็น 2 เท่าของนักเรียนที่ได้เกรด 2 นะคะ เพราะว่าเราเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเป็นไง ในทางปฏิบัติเป็นที่นิยมโดยทั่วไปให้สามารถพิจารณาข้อมูลลักษณะนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ และสามารถหาค่าเฉลี่ยได้นะคะ วันนี้เราอย่าเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะว่าผลการเรียนหรือเกรดเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ แต่ให้เราเข้าใจว่าในทางทฤษฎี เกรดจัดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ แต่ในทางปฏิบัติให้สามารถพิจารณาข้อมูลลักษณะนี้ว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ สามารถหาค่าเฉลี่ยได้นะคะ วันนี้ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้และเจอกัน